ปรุงแต่งอารมณ์ต่างๆ ขึ้นมา จากสิ่งที่เราได้รับมา จากหูบ้าง จากตาบ้าง จากจมูกบ้าง จากลิ้นบ้าง จากกายบ้าง นี่แหละ ไหลเข้ามาสู่ใจ เกิดอารมณ์ อารมณ์ชอบใจไม่ชอบใจ เกิดอารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์ อารมณ์เฉยๆ เป็นเวทนา เวทนามีอยู่สามแบบ สุข ทุกข์ ไม่สุข ไม่ทุกข์ วางเฉย ดังนั้นเป็นไปได้ไหมที่หูเราเนี่ยจะได้ยินแต่เสียงที่ไพเราะ เป็นไปไม่ได้ ต้องได้ยินเสียงที่ไม่ไพเราะเข้ามาในหู ตาเป็นไปได้บ่จะเห็นแต่รูปที่งามที่ถูกใจ เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน จมูกเป็นไปได้บ่ที่จะได้รับแต่กลิ่นหอมๆ ลิ้นเป็นไปได้ไหมที่จะได้รับแต่รสชาติที่อร่อย ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องไหลเข้ามา ไหลเข้ามาสู่ใจ เกิดความทุกข์และความสุขอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นปล่อยทั้งความสุขและความทุกข์ ไม่ยึดเอาทั้งสองอย่าง คืออุเบกขาวางเฉย จากอารมณ์ที่ไหลเข้ามาสู่ใจ ถ้าเรายึดเอาแต่สุข มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีทุกข์ มันจะผลัดเปลี่ยนกันอยู่อย่างนั้น เพราะว่าในร่างกายของเรานี้ มันมีอายตนะที่ไหลเข้ามา ไหลเข้ามา ถูกใจไม่ถูกใจ ดังนั้นให้อุเบกขา ให้มองสิ่งที่ผ่านเข้ามาเป็นกลางๆ ก็คืออุเบกขา ไม่เอนเอียงไปหาสุข ไม่เอนเอียงไปหาทุกข์